ตลาดคลายกังวลการเมืองศาลไม่รับคำร้องเลือกตั้งโมฆะ เจาะกองทุนเปิดทิสโก้เป้าหมายผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง ปี ภาคการเงินตลาดเกิดใหม่ผันผวนดันราคาทองคำ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะ เราพบกันเป็นประจำค่ะ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ วันนี้พบกับดิฉันเมธินีมาพร้อมกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ เช่นเคยทุกๆวันพุธจะมาพูดคุยกันเรื่องราวครบเครื่องทองคำแล้วก็กองทุนนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กับคุณธีรนาถ รุจิเมธาภาสนะคะ กรรมการผู้จัดการบลจ.ทิสโก้ คุณธนสิน กลีบลำเจียกนะคะ Chief of Commercial Officer บริษัทออสสิริสจำกัด สวัสดีทั้งสองท่านด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ต้องขอแสดงความยินดี กับทางคุณธนสิน
ครับ
ทองขึ้นมาเยอะพอสมควรเลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าแนวโน้มพรุ่งนี้หรือต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไง สัปดาห์ที่แล้วแม่นเช่นกันนะคะ ทางคุณธนสินบอกว่า
ครับ
ต้องกล้า ซื้อ
ครับ
กล้าที่จะซื้อกล้าที่จะรับ แต่เดี๋ยวแนวโน้มจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมากลับมาพูดคุยกันเรื่องราวของกองทุนก็เช่นกัน วันนี้ทางบลจ.ทิสโก้มีเรื่องราวของกองทุนเปิด ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเป็นกองทุนเปิดที่มีความเสี่ยงที่อยู่ในระดับที่ต่ำจนถึงปานกลางไม่สูงมากใช่ไหมคะวันนี้
ครับ อ่าอ่า
น่าสนใจมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเราไปติดตามการวิเคราะห์ทิศทางของตลาดหุ้นกับอาจารย์ณัฐกันดีกว่านะคะว่าเรื่องราวของตลาดหุ้นจะเป็นยังไง วันนี้เองทางศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็มีการประกาศออกมาว่ามีการไม่รับคำร้องในกรณีให้การเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะอย่างนี้เองจะมีผลต่อแนวโน้มของตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้และต่อไปอย่างไรบ้างคะอาจารย์ณัฐคะ
ครับคุณเมย์ครับก็ขานรับในวันนี้แล้วก็ยังคงจะมีผลบวกในวันต่อไปนะครับโดยที่ตัวดัชนีตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ถือได้ว่ารับสองแรงบวกนะครับตอนในช่วงภาคเช้านั้นขึ้นมาแถวประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย นะครับรับผลบวกจากทางทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศเมื่อคืนตัวทางด้านดัชนีดาวโจนส์นั้นทะยานบวกไปเกือบๆจะสองร้อยจุดนะครับรับข่าวในเรื่องของผู้ว่าการธนาคารกลางแห่งสหรัฐคนใหม่นะครับก็คือเยเน็ตเอเลนนะครับออกมาพูดนะฮะหลายคนทราบข่าวมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นผลในทางบวกนะครับส่งผลให้ตัวดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ทะยานขึ้นไปนะครับ ในเมื่อคืนนี้แถวประมาณสักเกือบเกือบหมื่นหกพันจุดนะครับแล้วก็แน่นอนฮะส่งผลให้ย่านภูมิภาคเอเชียนั้นทะยานขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับห่างเสงนะครับซึ่งเป็นดัชนีที่ของเราค่อนข้างจะอ่อนไหวกับเขานะครับดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคบ่ายมาได้แรงหนุนจากข่าวทางการเมืองที่ดูเคลียร์แล้วก็ชัดเจนขึ้นนะครับเมื่อศาลรัฐธรรมนูญนั้นไม่รับคำร้องการที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับไปยื่นฟ้องว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมานั้นเป็นโมฆะหรือไม่สรุปก็คือไม่รับคำร้องนะครับก็เลยทำให้สถานการณ์การเมืองที่ค่อนข้างจะคลุมเครือชัดเจนขึ้นนะเปราะหนึ่งประเด็นหนึ่งนะครับช่วงภาคบ่ายก็เลยทะลุด่านประมาณสักเขต หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นมาปิดทำการใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า จุดนะครับบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยที่มีปริมาณมูลค่าการซื้อขายหนาแน่นพอใช้ได้นะครับระดับ สามหมื่น ล้านบาท ยังไงต่อนะครับหน้าตาก็คืออย่างนี้ครับเอ่อเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังที่ผ่านมานั้นสามารถที่จะผ่านด่านบริเวณแนวต้าน downtrend เนี่ยนะครับเส้นที่ลากลงมาบริเวณดังกล่าวเนี่ยครับเขตประมาณสัก พันสองร้อยเก้าสิบ พันสามร้อย นะครับแล้วก็วันนี้มาปิดจ่อๆที่บริเวณแนวต้านย่อยด่านหนึ่งนะครับก็คือเขตประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นี่แหละนะครับยังคาดการณ์แล้วก็ประมาณการว่าน่าจะมีโอกาสทำ new high ทะลุด่าน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดนะที่เคยทำเอาไว้เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว target ไปเท่าไหร่น่าจะไปบริเวณนี้นะครับ target แรก หนึ่งสามห้าศูนย์ บวกลบโดยประมาณแล้วก็ target ใหญ่ๆก็อยู่ใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดเมื่อไหร่ก็ประมาณ ภายในหนึ่งเดือนนะครับนับจากนี้ หุ้นถ้ามองทิศทางว่าจะขึ้นนะจากแถวประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า มา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อยู่ระหว่างประมาณสักห้าสิบถึงประมาณร้อย point เพราะฉะนั้น strategy ก็ควรจะทำอยู่สองอย่างนะครับถ้ามีของอยู่ถือไว้นะเพราะมันจะขึ้นใช่ไหมฮะง่ายๆเลยนะ ไม่มีของทำไงก็ควรจะซื้อคราวนี้จะซื้อตัวไหน ธีมหลักในช่วงนี้ที่ผมแนะนำมาเนี่ยก็คงจะเป็นมาเก็งกำไรหุ้นที่คาดว่าจะมีการจ่ายปันผลดีนะครับก็จะทยอยประกาศงบการดำเนินงานออกมาในช่วงนี้ในวันสองวันที่ผ่านมาผมแนะนำในส่วนของหุ้นโบรกเกอร์นะครับอย่างตัวหลักทรัพย์เอเชียพลัสแล้วก็ เค จี ไอ ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาพอสมควรเราเลยไปดูห้าหุ้นที่คาดว่าน่าจะมีอัตราการจ่ายปันผลสูงที่สุดหรือว่ามี dividend yield สูงที่สุดเนี่ยนะครับในปีนี้แล้วก็มาโฟกัสอีกสักสองหลักทรัพย์นะครับตัวเด่นๆที่คาดว่าน่าจะมีการ ปันผลอยู่ในเกณฑ์ดีที่เอามาให้ดูวันนี้เป็นทางด้านตัว เอ็ม คอท อสมทนะครับ เอ็ม คอท อสมทนั้นระดับราคาลงมาฐานแน่นเลยนะฮะก็คือเทียบเท่ากับตอนที่ต่ำที่สุดที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับเขตประมาณสักยี่สิบเจ็ดบาทเนี่ยณบริเวณดังกล่าวนี้เลยนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่า เนี่ยนะฮะหน้าตานี่ถ้าถ้าถ้าดูดีๆนี่เป็นเป็นทรงเจดีย์ครับ เจดีย์ทรงเขาเรียกพุ่มข้าวบินด้วยนะฮะเนี่ยยอดแหลมๆตรงนี้เสร็จแล้วก็ลงมาถึงฐานยี่สิบเจ็ดบาทถ้าไม่หลุดทะลุเขตยี่สิบเจ็ดบาทแล้วชนะด่านแนวต้านย่อยด่านแรก ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ ซึ่งวันนี้ชนะขึ้นมาแล้วนะครับมาปิดทำการยี่สิบเก้าบาทมี target จะขึ้นมาด่านแรกนี่ประมาณสักเขตสามสิบห้านะครับถัดไปก็ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทเริ่มราคาทางด้าน fundamental ให้ไว้ที่สี่สิบห้านะครับแล้วก็ dividend yield ประเมินเอาไว้ที่ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแนวรับก็เขตประมาณ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบตังค์นะครับให้คำแนะนำ follow buy นะครับเมื่อยืนเหนือระดับ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบตังค์ไปลุ้นด่านแรกก็ประมาณสามสิบห้าบาทก่อนนะชนะไปชนะถ้าไม่ชนะไปขายแถวนั้นสำหรับการ trading นะครับอีกหลักทรัพย์หนึ่งก็เป็นหุ้นทางด้านกลุ่มพัฒนาสังหาริมทรัพย์ที่ลงมาเยอะมากนะปีแล้วขึ้นไปห้าบาทเศษนะฮะปีนี้ตกลงมาหกหลึงโอ้โหเหวี่ยงกันน่าดูหุ้นตัวนี้ก็คือทางด้านแสนสิริจำกัดมหาชนนะครับจุดเด่นที่น่าสนใจก็คือลงมาเนี่ยถึง นี่ผมวัดจากปี สองพันเก้า เนี่ยแล้วก็วัดลากมาจนถึงปี สองพันสิบสี่ เนี่ยอยู่บริเวณแถวนี้พอดีนะครับประมาณสักบาทเก้าสิบอะไรแถวนี้นะครับประมาณบาทแปดสิบแถวนี้นะฮะแล้วก็ยืนได้ถ้ายืนได้เนี่ยน่าจะเกิดการฟื้นตัวขึ้นไป target ใหญ่ๆอยู่แถวประมาณสักสามบาทแต่ว่ามี target ย่อยรอลุ้นกันหน่อยก็คือเขตสองบาทถ้วนนะครับถ้าตีชนะเขตสองบาทถ้วนนี้น่าจะไปได้นะครับส่วนระดับราคาทางด้านเป้าหมายปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่สามบาทยี่สิบตังค์อัตรา dividend yield ที่คาดการณ์ณสิ้นปีนี้ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ support อยู่แถวประมาณสักบาทแปดสิบแปดบาทเก้าสิบบริเวณนี้เนี่ยนะฮะ ก็ตั้งซื้อแถวนี้หรืออีกทีนึงถ้าขี้เกียจรอนะมีวิธีไหนครับรอ follow buy ตอนชนะสองบาท follow buy นะครับแล้วก็ไป target ใหญ่แถวประมาณสักสามบาทยี่สิบตังค์นะครับนี่ก็เป็นหุ้นเด่นในธีมของ ตัวที่คาดว่าจะมี dividend yield หรือว่าอัตราการจ่ายปันผลสูงที่สุดห้าอันดับแรกวันนี้เอามาเพิ่มสองหลักทรัพย์ครับคุณเมย์ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์นัทคะถือได้ว่าทั้งตลาดหุ้นทั้งทองคำเอง คือพุ่งขึ้นมาขานรับกับทางวาทะของนางเจเน็ตเยลเลนเมื่อคืนนี้ที่ออกมาแสดงวาทะเป็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่าพูดถึงเรื่องราวของทองคำกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตทองคำก่อนนะคะ
ครับผม
เรื่องราวของทองคำแต่ว่าพูดถึงเนี่ยตอนนี้เองถือว่าในรอบสี่เดือนทองคำแท่งแตะขึ้นมา สองหมื่น บาทต่อบาททองคำเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครับ เป็นครั้งแรกครับเป็นครั้งแรก
แนวโน้มต่อไปจะเป็นยังไงบ้างคะคุณ
ต้อง ต้องเกริ่นนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับว่า
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
เอ่อเมื่อกี้อาจารย์นัทพูดถึงหุ้นนะครับพอดีตัวเลขมันสัมพันธ์กันโดยบังเอิญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลงไปถ้าทองเนี่ยต่ำสุดจะประมาณสักพันสองต้นปีนะครับหุ้นผมเห็นตัวเลขเร็วๆก็ใกล้ๆพันสองจุดต่ำสุดแต่อาจจะก่อนตั้งแต่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ตอนนี้พันสามกว่าๆทองก็ใกล้ๆพันสามนะครับเมื่อคืนเมื่อคืนไป
ใกล้ๆแล้ว
test high หรือว่าช่วงเช้ามืดเนี่ยครับไป
อ๋อ
test high อยู่ที่ พันสองร้อยเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เหรียญนะครับ
วันสองวันนี้คาดว่าแตะไหมคะพันสาม
ก็ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาใกล้ๆกันพร้อมๆกัน ก็บอกว่าให้หุ้นรอนิดนึงเดี๋ยวทองจะทองจะตามไปกำลังจะบอกว่า
ค่ะ อ่า
กำลังจะบอกว่าแนวโน้มที่ออสซิลิสมองเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ก็ยังมองทองคำเป็นขาขึ้นนะครับในระยะสั้นอยู่นะครับและย้ำอีกทีครับคำว่าขึ้นของผมไม่ได้พูดขึ้นกันเป็น หนึ่งร้อย สองร้อย เหรียญเหมือนในอดีตนะครับก็คือปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
หรือมีมุมมองที่เป็นบวกมากขึ้นนะครับ
อืม
จากประเด็นหลักๆ น่าจะอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกก็อย่างที่คุณเมย์พูดเมื่อกี้นี้ก็คือประธานเฟดคนใหม่นะครับก็ส่งผลบวกทั้งหุ้นทั้งทองนะครับว่าน่าจะเม็ดเงินน่าจะยังอยู่นะครับแล้วคงน่าจะเรื่องของการถอนเงินออกไปก็คงน่าจะลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ลดแรงกดดันที่เป็นลบกับทองมากขึ้นอันนั้นหนึ่งส่วนนะครับประเด็นที่สอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ เล่นกันตั้งแต่ต้นปีเลยก็คือเรื่องของเอ่อเอเชียซื้อโดยเฉพาะจีนเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วก็พูดถึงกันนะครับว่า
ค่ะ
ณวันนี้เอเชียและอินเดียก็ยังซื้อต่อเนื่องนะครับ
อืม
ซึ่งผลจากสองเรื่องนี้ก็เลยทำให้ทองยืนได้แล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ในมุมมองเราอย่างที่เรียนครับ มองว่าแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นในระยะกลางก็คือสักสักหนึ่งเดือนนะครับโดยที่
ค่ะ
target อาจจะอยู่สักใกล้ๆหน่อยก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญนะครับ
อ๋อ
หรือถ้าเป็นราคาทองบ้านเราก็ สองหมื่น อาจจะสัก สองหมื่นหนึ่งร้อย นะครับ
คือหมายความว่าจะไปได้ไกลภายในระยะหนึ่งเดือน
ถูกครับ ถูกครับ
แล้วหลังจากนั้น
เอ่อแต่เดี๋ยวขอพูดระยะสั้นนิดนึงก่อนก็คือระยะยาวระยะหนึ่งเดือนยังมองขึ้นเป็นบวกนะครับส่วนในระยะสั้นเนี่ยหลังจากที่มันขึ้นมาแล้วประมาณสัก
ขอมาระยะสั้นก่อนนะค่ะได้ค่ะ
สี่ห้าสิบ เหรียญในช่วงแค่สองสัปดาห์อาจจะมีแรงขายทางกำไรลงมาบ้างในช่วงสัปดาห์หน้า
ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
ช่วงช่วงการขายทางกำไรของตลาดหรือปรับฐานลงมาเนี่ยเรามองสักประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ
ค่ะ
ตรงนั้นคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจซื้อสำหรับคนที่ลงทุนในระยะสั้น หรือพอร์ตที่ว่างอยู่แล้วอยากลงทุนทอง
ค่ะ พอ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ
ครับคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจซื้อเพราะแรงขายทำกำไรลงมาบ้างนะครับแล้วก็มองภาพรวมภาพใหญ่ในหนึ่งเดือนก็ยังมองเป็นขาขาขึ้นอยู่ครับ
ซื้อ น่าสนใจซื้อ ค่ะ อืม ยังเป็นขาขึ้นอยู่ คือมองว่าคุณณัฐสินมองว่าไปได้ไกลสุดคือหนึ่งเดือน
ดูครับ
คือระยะนี้ก็ต้องดูก่อน
แล้วเดี๋ยวหลังจากเดือนเดี๋ยวน่าจะได้คุยกันทุกอาทิตย์ครับ
<laughs> หมายความว่าหลังจากนี้นี่คือคนที่มีทองอยู่ในมืออะสมมติดิฉันมีทองอยู่ในมือตอนนี้
<laughs> ต้องติดตามต้องติดตาม
ขายไหม ต้องขายไหมหรือยังไง
ผมคิดว่า ถ้าถือได้ยังไม่จำเป็นต้องขายครับถือไปก่อนครับ
ถือไปก่อน คือหนึ่งเดือนก่อนนี้ใช่ไหมคะ
ถือไปก่อนครับถือไปก่อนใจเย็นๆครับ
อ่ะคุณผู้ชม หนึ่งเดือนเนี่ยฟังคุณธนสินไว้ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วคุณธนสินก็บอกนะ ซื้อได้ซื้อรับได้รับ
ครับ
แต่ก็ใช่จริงๆด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ก็นะคะ อย่างที่บอกไปว่าราคาทองก็เพิ่มขึ้นมาอ่ะถ้าพูดถึงกลยุทธ์ในการลงทุนกันบ้าง ในส่วนของทองคำ
ครับ
แนะนำว่ายังไงบ้างในช่วงนี้ค่ะสำหรับผู้ที่ลงทุนในเรื่องของทองคำ
สำหรับคนที่ถือทองอยู่แล้วในอดีตนะครับ
ค่ะ
ก็ผมคิดว่ายังไม่จำเป็นต้องขายนะครับ
อืม
สำหรับคนที่ ลงทุนระยะสั้นนะครับเอ่อเช่นแกปหรือว่าส่วนต่างราคาอยู่สักสามร้อยบาทเนี่ยแล้วถ้ามีกำไรถึงแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าจะขายที่บริเวณใกล้ๆ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย ในช็อตในในในรอบสั้นๆรอบนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เพื่อรอไปรับกับที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญอย่างที่เรียนถ้าเป็นมองเป็นราคาบ้านเราอาจจะอยู่สัก
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย ผมคิดว่าแถวๆนั้นน่าสนใจรับสำหรับคนระยะสั้นครับ
หนึ่ง ค่ะหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คือเหมาะที่จะซื้อ
ถูกครับ
อันนี้ถูกไหมคะแต่พอพันสาม
สำหรับคน trading น่าขายครับ
เหมาะที่น่าจะขายอ่ะเอาละค่ะ
ถูกครับ
เดี๋ยวไปกันที่เรื่องของกองทุนกันบ้างนะคะอย่างที่บอกไปว่าบลจ.ทิสโก้วันนี้มีเรื่องของกองทุนที่น่าสนใจ
ครับ ครับ
คือกองทุนนี้เองที่คุณธีรนาถบอกเราไปในช่วงที่แรกก็คือในเรื่องของความเสี่ยง
ครับ
จะไม่ค่อยมีความเสี่ยง กองทุนนี้มีชื่อว่ากองทุนทิสโก้เอาเป็นกองทุนเปิดของทิสโก้ Special Bonus ห้า เอฟ
ครับครับครับกองนี้ก็นโยบายคือ
ใช่ไหมคะ
เหมาะสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยถึงปานกลางเท่านั้นนะครับ
อ่า ค่ะ
เป็นกองทุนที่เป็น target fund คือมีเป็น trigger fund
อืม
ที่ถึงเป้าหมาย หกเปอร์เซ็นต์ เราก็เลิกกองทุนเหมือนกันนะครับ ตัวนโยบายกองทุนนี้เราก็จะแบ่งถามว่าทำไมถึงบอกว่าความเสี่ยงต่ำ
ค่ะ
ก็เพราะว่าในหนึ่งร้อยบาทสมมติถ้ากองทุนมีเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราจะแบ่งเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ยไปซื้อตราสารหนี้หรือเงินฝากนะครับ
อืม
ส่วนอีกยี่สิบห้าบาทเนี่ยเราจะไปซื้อ หุ้นที่จีนนะครับ ก็คือตัวฮั่งเส็ง
ค่ะ
China Enterprise Index นะครับ เพราะว่าเราก็ยังมีมุมมองที่เป็นบวกกับตลาดหุ้นจีนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเกิดตลาดหุ้นจีนปรับตัวลดลง จากวันนี้ประมาณ เก้าพันห้าร้อย หกร้อย จุดเนี่ยนะ ลงมาเหลือ เก้าพันหนึ่งร้อย อันนี้เงินต้นยังอยู่นะครับเพราะว่าส่วนที่เป็นตราสารหนี้เนี่ยยังเดินต่อไปนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ในส่วนของถ้าตลาดหุ้นกลับเป็นขาขึ้น ซึ่งตอนนี้เป็นขาขึ้นกำลังเริ่ม rebound นะครับ คือตลาดหุ้นจีนนี่อยู่ในเอเชียเหนือที่เราเคยคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ก็เริ่มฟื้นตัวอย่างจริงจัง เพราะว่าตัวเลขการส่งออกตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ก็ถ้าขึ้นจากวันนี้ประมาณสักหมื่นจุดขึ้นไปถึง หมื่นหนึ่งพัน จุดนะครับ ก็อีกพันจุดเนี่ย กองทุนนี้จะถึงเป้าหมาย หกเปอร์เซ็นต์ ทันทีซึ่งอันนี้เราก็จะคืนเงินผู้ถือหน่วย
อ๋อ
ออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็น trigger fund
หกเปอร์เซ็นต์ นี่คือ ภายในหนึ่งปีใช่ไหมอ่า
ภายในหนึ่งปีครับก็ จะบอกว่าจะไม่หวือหวาเท่า
ค่ะ
กอง North Asia ที่เราพูดไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ย คือพูดง่ายตั้งเป้าผลตอบแทนไม่สูงเท่ากองที่แล้วเพราะว่ากองที่แล้วเนี่ยจะเป็นกองที่ลงทุนในหุ้นเยอะ
ค่ะค่ะ
แต่กองนี้จะไม่มีจะลงทุนในหุ้นน้อยมากนะ ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของพอร์ตเท่านั้นเองนะครับ
ลงทุนขั้นต้นนี้เท่าไหร่คะสำหรับกองทุนนี้
ก็ลงทุนขั้นต้นเหมือนเดิมครับ ห้าพัน บาท
ห้าพัน บาทเหมือนเดิม
ก็สามารถลงทุนได้นะครับ เหมาะกับคนที่พูดง่ายว่าอยากลงทุนแบบสบายใจ
ค่ะ
อยากได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าลงทุนในหุ้นกู้ หรือพวกตราสารหนี้ต่างๆ
อืม
ซึ่งวันนี้อัตราผลตอบแทนก็ลงมาต่ำมากนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่านี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แล้วก็ไม่อยาก เอ่อ take risk หรือลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูงเกินไป
ค่ะค่ะ
นะครับ
ก็เป็นกองทุนที่น่าสนใจกองทุนหนึ่ง
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจติดต่อได้ที่บลจ.ทิสโก้หรือที่ไหนได้อีกไหมคะ
ก็ติดต่อที่บลจ. ทิสโก้หรือที่ธนาคารทิสโก้ทุกสาขานะครับ
ค่ะ ก็ไปติดต่อสอบถามได้นะคะแต่ว่าเรื่องราวของดูในส่วนของอย่างที่คุณธีรนาถบอกไปว่าไปลงทุนในส่วนของดัชนีหังเส็ง
ครับผม ครับ ครับ
แนวโน้มตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ฮั่งเส็ง China Enterprise ตอนนี้ก็เริ่ม rebound กลับมา เพราะว่าตอนต้นถ้าจำได้ประมาณ
ค่ะ
ปลายปีที่แล้วนะครับ รัฐบาลจีนก็มีการประกาศนโยบายหลักๆในการปฏิรูปเศรษฐกิจ แล้วก็ปฏิรูปเรื่องโครงสร้างประชากร ก็คือให้มีบุตรมากกว่าหนึ่งคนได้อะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยคุยว่าก็เป็นตัวกระตุ้นการบริโภคภายในนะครับ
อืม ค่ะ
ดัชนีก็ขึ้นจาก ประมาณ แปดพัน กว่าจุดขึ้นไปสูงสุดประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบ กว่าจุดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมีข่าวเรื่องอาร์เจนตินาตุรกีอะไรมาเรื่องตลาดเกิดใหม่เนี่ยตลาดหุ้นก็ปรับฐานลงมาเรื่อยๆนะฮะรวมทั้งปัจจัยภายในของจีนเองก็คือเรื่อง
อืม
shadow banking ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยใน part ที่สองนะครับก็เป็นปัจจัยความเสี่ยงที่นักลงทุนก็ค่อนข้างระมัดระวัง
ค่ะค่ะ อืม
นะบวกกับเรื่อง เฟดที่ว่าเอ๊ะจะจะลดทอน คิว อี เร็วไหมนะถ้าลดทอน คิว อี เร็วเนี่ยเร็วเนี่ยอาจจะทำให้ตลาด ผันผวนได้
ค่ะ
นะก็ดัชนีก็ปรับฐานลงมาเหลือประมาณสัก เก้าพั พันห้าร้อย เก้าพันสี่ร้อย จุดนะครับแต่ตอนนี้เริ่มขึ้นมาอยู่ที่
อืม
หนึ่งหมื่น จุดแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวปัจจัยพื้นฐานของจีนเนี่ยก็จริงๆแล้วแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ราคาหุ้นอย่างที่เราคุยกันเนี่ยอยู่ในเทรดใน พี อี range ที่ต่ำ
อืม
นะอยู่ประมาณ เจ็ด เท่า แล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้ที่หมื่นจุดเนี่ยต่ำกว่า book value ของเขาด้วยนะครับ
นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นกองทุนที่น่าสนใจ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่เราจะมาติดตามกันต่อว่า
ครับ
เดี๋ยวจะเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาสอบถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนทองคำแล้วก็หุ้นนะคะในช่วง
ครับ
Way to Wealth ช่วงหน้า เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่กันก่อนค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
กลับเข้ามาสู่ช่วง Way to Wealth นะคะ เราจะเปิดสายให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาสอบถามเรื่องราวของการลงทุนนะคะ โทรมาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ทั้งการลงทุนในกองทุนรวมไปถึงทองคำแล้วก็หุ้นรายตัวด้วยนะคะ อาจารย์นัดมาประจำการเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมที่สนใจที่จะโทรเข้ามาโทรมาได้เลย แต่ว่ามีคำถามเมื่อสักครู่เราติดกันในเรื่องของการกองทุนที่น่าสนใจกับคุณธนสิน
ครับ
แต่ว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้นี่คุณธนสินได้พูดถึงเรื่องราวของ North Asia กองทุน
คุณธีรนาถครับ
อ๋อขออภัยค่ะคุณธีรนาถชื่อคล้ายๆกันนะคะคุณธีรนาถ
ก็พอดีหล่อหล่อ
ทอธง
อ่าหล่อหล่อใกล้เคียงแต่ว่าชื่อก็ก็ได้กันอยู่นะนะคะแต่ว่าเรื่องราวของกองทุน
ใกล้เคียงกันถ้าหล่อใกล้เคียง ครับผมครับผม
North Asia
ครับ
ฮะ
ที่ก่อนหน้านี้ที่แล้วแล้วอย่างนี้เมื่อสักครู่แตะไปเรื่องของ
ครับ ก็
Shadow Banking ของจีนจะมีผลอะไรกับกองทุนนี้ไหมคะ
ครับ ครับก็จริงๆไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าครั้งที่แล้วคือ
ค่ะ
North Asia เนี่ยเราลง China แต่จะเป็น เอ็ม เอส ซี ไอ China ซึ่งถามว่าเอ่อก็จะลง sector ที่มีแบงก์เนี่ยน้อยนะครับที่มีธนาคารเนี่ยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านการส่งออกมากกว่าเพราะฉะนั้นธีมของ North Asia เนี่ยมันจะเป็นธีมที่จะฟื้นจากฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
จากการเติบโตของอเมริกาและยุโรปนะเพราะฉะนั้นก็ความเสี่ยงทางนั้นก็จะน้อยแต่ว่า Shadow Banking ที่คนพูดกันนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาภายในของจีนเองที่พยายามพูดง่ายรัฐบาลจีนเนี่ยพยายามสกัดการปล่อยสินเชื่อของธนาคาร
อ๋อ
ต่างๆ โดยการให้แบงก์เนี่ยเวลาจะปล่อยสินเชื่อต้องตั้งเงินสำรองเยอะนะครับซึ่งตัวนี้แบงก์ก็ไม่รู้ทำไงดีจริงๆอยากได้ลูกค้าอยากปล่อยสินเชื่อก็อยากปล่อย
ค่ะ
ก็เลยหาวิธีนะครับก็มีว่าบาง
ค่ะ
trust บาง trust เนี่ยนะในอดีตเราเคยมี trust ในเมืองไทย
ค่ะ
จริงๆก็คล้ายสถาบันการเงินเหมือนกัน ให้ออกตั๋วขึ้นมานะครับแล้วก็ปล่อยสินเชื่อแทนซะเลย
อืม
แล้วแบงก์ก็เอาตั๋วเนี้ยมาขายให้กับผู้ฝากเงินนะครับแต่นี้มันมีปัญหาว่าส่วนใหญ่พวกที่มากู้
ค่ะ
trust เหล่านั้นเนี่ยจะเป็นพวกเหมืองถ่านหินนะครับซึ่งเราก็รู้ดีว่าราคาถ่านหินช่วงหลังๆไม่ค่อยดีนะครับก็มีปัญหาเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็มีปัญหาว่าคนก็จะกลัวว่าบริษัทพวกนี้จะ default ก็คือง่ายไม่มีตังค์มาจ่ายหนี้นะครับผู้ออมเงินอันเนี้ยก็จะมีคนกังวลว่าจะทำให้
อืม ค่ะ
banking sector เขาเนี่ย run หรือเปล่าหรือ panic หรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆรัฐบาลจีนเนี่ยเขาก็รู้ปัญหานี้ สิ่งที่เขาทำก็คือว่าก็มีมาตรการเช่นให้แบงก์ใหญ่ๆเนี่ย ออกมาว่าไม่ต้องรับความเสี่ยงตรงนี้
ค่ะ
แต่จะมี bad bank หรือแบงก์ที่รับบริหารสินเชื่อหนี้เน่า
ยกไปให้
อ๋อ
มารับไปแทน
ยกไปให้
แล้วไปให้นะตรงนี้ก็จะทำให้เหมือนกับเอา
นะคะ
toxic นะสารพิษออกจากระบบ banking sector เขา
เอาเอาว่าไม่น่ากลัว
ค่ะ
ไม่น่ากลัวจริงก็ไม่
มันเถอะโอเคครับ
อ๋อ
น่ากลัวขนาดนั้น
อ่ะเคลียร์ครับเคลียร์
เป็นว่าไม่น่ากลัวนะคะเอา
นะ
ครับ
ไปที่กันสายแรกดีกว่าคุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณเพ็ญศรีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
พี่อยากถามเรื่องหุ้นนะคะ เมื่อกี้เห็นอาจารย์พูดเรื่อง
ค่ะ
เอ็ม คอท นะคะ
ครับ
ค่ะ
คำถาม
ตัว เอ็ม คอท อะนะคะ
ค่ะ
คำถามว่า
ก็พอดีติด เอ็ม คอท เข้าไว้สูงมาก
ครับ
อ๋อ
ก็
ครับ เอ่อประเด็นก็คือว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเล่นเก็งกำไรกันเกินเลยเกินเหตุไปมากทุกตัวในกลุ่มมีเดียทางด้านเกี่ยวข้องกับสื่อ
ค่ะ
ไปเล่นประเด็นกันเรื่องว่าจะได้ดิจิตอลทีวีเสร็จแล้วก็ไล่ราคากันขึ้นไปเยอะนะเสร็จทีนี้นี่ก็มีเลื่อนไปเลื่อนมาเอาไปเอามาก็เลยตกแต่ว่าตรงนี้เนี่ยฐานเนี่ยเจอไปเรียบร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ
ค่ะ
ระดับราคาปัจจัยพื้นฐานมองไว้สี่สิบห้า วันนี้ปิดทำการยี่สิบเก้าบาทนะครับมีวิธีทำสองวิธีนะฮะหนึ่งถือเอาไว้รอสองซื้อเพิ่มนะเมื่อเมื่อมันเจอฐานแล้วเนี่ยว่ายังไงไม่ตกกันนี้แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปสามสิบห้าไปสี่สิบไปสี่สิบห้าซื้อเพิ่มนะครับคุณ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสีตัดสินใจเอาก็แล้วกันว่าเอาแบบไหน
ก็
นะ
ติดไว้ตั้งสี่สิบเจ็ดบาทอะค่ะ
เออนั่นแหละไปตัดสินใจว่าเอาแบบไหนหนึ่งรอ
อืม
ก็
เฉยๆฮะ
หนึ่ง ก็ก็
หนึ่งรอเฉยๆสองซื้อเพิ่มแถวแถวนี้
ค่ะ ซื้อเพิ่มได้ไหมคะ
ต้นทุนเฉลี่ยลดลงมาโอเค
ค่ะค่ะ
ค่ะลองดูนะคะ
นะตัดสินใจเอาครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะไปที่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
คุณจงรักกันบ้างสายที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ คุณจงรักคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ตัว เอ็ม ซี Max เนี่ยค่ะราคา
ค่ะ
ครับ
นี้ยังลงทุนได้ไหมคะ
อืม
M เอ่อ C
เอ็มซี Max ยีนนะคะ
ครับ ฮะตัวตัวตัว เอ็ม ซี เอ่อวันที่ปิดทำการสิบสามบาทแปดสิบตังค์
ค่ะ
ผมเอามาให้ดูอยู่สองสามวันที่ผ่านมาว่าเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่คาดหมายว่าน่าจะมี dividend yield สูงประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์เศษนะฮะถ้าใช้คำว่าลงทุนเนี่ยได้นะครับแต่แต่จะเป็นลักษณะที่ว่า ซื้อไว้ตอนนี้นี่ก็อีกสักเดือนมั้ง ได้ครับใช้คำว่าลงทุนได้ครับ
ถ้าถ้าไม่เอาไม่ไม่ดูดีเวเดนเนี่ยมองเป็นราคาเนี่ย
ถ้าถ้า
มองสักเท่าไหร่คะ
ถ้าไม่เอาในส่วนของ dividend นะฮะแล้วก็อยากจะเอาส่วนต่าง
ค่ะ
เอ่อเวลานี้ก็คือว่ากำลังมา test นะเนี่ยหน้าตาเดี๋ยวว่าโอ้ยดูหน้าจอนิดนึงกำลังมา test บริเวณเขาเรียกว่าแนวต้าน downtrend นะครับเนี่ยเขตตรงนี้พอดีเลยเนี่ยแถวราคาปิดเนี่ยประมาณ สิบสามบาทแปดสิบ ปัญหาว่าให้ชนะตรงนี้ ถ้าชนะด่านนี้ได้เนี่ยนะครับมีโอกาสจะขึ้นไปเท่าไหร่ประมาณ นี่นะครับ ที่ที่ target จะขึ้นไปแถวประมาณสักสิบเจ็ดบาท เพราะฉะนั้นเอาสิบเจ็ดตั้งลบด้วยแถวประมาณ สิบสามบาทแปดสิบ นะครับแล้วก็คำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ดีกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คาดการณ์ในเรื่องของ dividend yield ไหมถ้าใช่คุณไป ในเทรดในลักษณะของหาส่วนต่างนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ ยังไงลองดูนะคะ
โจทย์ง่ายๆนะ
คุณจงรัก
ค่ะ
ไปลองไปทำตามนะ
คะ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะไปกันที่สายสุดท้ายนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณนรีกุลนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ จะรบกวนถามหุ้นตัวซินเน็กนะคะ
ค่ะ
นิ่งมากเลย ไม่
อืม
ตัวไหนนะ
ทราบว่ามีปัญหาอะไรไหมคะซินเน็กอะค่ะ
ซินนิก
ค่ะซินเน็กค่ะ
เออ ไม่ค่อยคุ้น
S S Y N
อืม
E X เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ
S
ค่ะ
เออ
S Y N E X
เอางี้ หุ้นหนึ่งแปลกๆนะฮะ เอ่อขอติดเป็นการบ้านพรุ่งนี้มาดูในเวลาประมาณนี้จะตอบให้ เอาเอาตอบจริงๆอย่างอย่างคราวที่แล้วผมติดการบ้านท่านใดไว้ในวันรุ่งขึ้นเอามาตอบเลยนะ
ค่ะ
นะแต่แต่ว่าถ้าดูทางชาร์ตเชิร์ตอย่างเดียวเอางี้ก็แล้วกันเอาทางเดี๋ยวแหมหาว่าแบบอุตส่าห์โทรมากว่าสายจะติดก็ติดยากติดเย็นไม่ตอบอะไรให้เลยก็กระไร เออเขาเรียกว่าตรงไอ้ที่แบตแต่อยู่เวลาเนี่ยมันเป็นฐานมันพอดีพูดง่ายๆนะครับแต่ว่า เออเอางี้ผมขอไปศึกษาในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเพิ่มเติมแล้วเอามาตอบพรุ่งนี้
ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะ
ยังไงคุณ
อย่าลืมติดตามชมครับผม
ยังไงคุณนรีกุลรอคำตอบพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเอาวันนี้เสียดายจริงๆ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เวลาเราน้อยจริงๆนะคะ หมดเวลาลงแล้ว เราทั้งหมดนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน แต่ว่าก่อนจะลากันไปขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับผู้สนับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะคะ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะคะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ